สวัสดีครับ
Oh shit. Here we go again.
คอนเทนต์ทีมทำไมต้องมี smoke อะครับ
เออว่ะ
เฮ้ยเด็กเชี่ยนี่มันอยู่ในทีมเรากูเห็น
ไปกันเถอะทุกคน
โอเคเกมเริ่มแล้วเนาะ ฉันอ๋อโอเคก้อย
ว้ายอะไรเนี่ย
เห็นชุดไวเปอร์แล้วใจมันไม่ดีแล้วอะ
มันก็รูปที่ผมส่งให้พี่ดูอะไร
คนขอบคุณครับ
ดา
เออเข้าหัวไปหนึ่งที
นายใช้บนนายโอ้ใช้ใช้ใช้บนนาย
โอ้โห
แมงฟันบ้างปะเนี่ย
ว้า โอ้โห noob boy noob boy very noob
กล้องทำไม
lamppy ดอนได้
เฮ้ยเฮียคนเด้
ทางซ้ายเออ Vandal Vandal เลย
ไอ้ยา
เออ Vandal ทางซ้าย Vandal Vandal
ถ้าพี่บีเป็นดาวพี่ตาย
โน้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 
ต่อไป
มาอยู่บนนี้มาอยู่บน
ก็ได้นะพี่
มาแล้ว เอ้ย
โกง
กูว่าเกมนี้เป็นเกมแจ้งเกิดนุ่นแน่เลย
เอาว่ะนุ่นเขาสามหนึ่งแล้ว
ดูจอกูดูจอกูให้ดี
ยัง
I need healing
เอาไปครับ
มันปิดกำแพงมันปิดกำแพงมันปิดกำแพง
นายเดี๋ยวกูดูช่องตรงนี้มึงไปดูช่องนู้น
เก้าหกเก้าหกพี่เก้าหกขวา
โก้เออเราไม่อย่าพึ่ง
เนี่ยคือแบบ
อย่าพึ่งเก็บออฟให้แรมก่อนเออเอาเร็วเร็ว
เนี่ยคือแบบซื้อออฟมาแล้วก็เป็นภาระเพื่อนต้องไปตามเก็บ
เขายืนหมุนอยู่ตรงนั้นอะ
ยิงยิงแม่งสุดแล้วคนอื่นยิงไม่ได้
เฮ้ยเหี้ย kitchen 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 โซว่า
ไงกูว่าแล้วมิดว่ะ
โอ้ยสะบัดเมาส์ติดหนังสือที่เพิ่งอ่าน
Stop it.
เออ
เก่งมาก
เล่นออฟนะพี่
ดูพี่นุ่นดูพี่นุ่น
เอ้ยเข้ามาว่ะซ้ายเอ้ยเข้ามาอีกแล้ว
เชี่ยเขาไม่ต้องการกูแล้ว
Baby a triple แม่งเอ้ยกูไปขึ้นแล้วแล้วไปพอดช่างมันค่ะได้เวลาเฮ้ย time to play spectre run and gun เย่เย่
แก้ตัวไหมพี่
ฮะ
อ่ะ
โอ้ยดูเจ้าของ channel
เป็นอะไรที่
สองสี่
บีบี
บทบาทนุ่นเยอะจังเลย เดี๋ยวแล้วมันโอ้ยมันยิงใส่กู
ข้างบนปะน่ะ
ขอบคุณ
นายอยากเกิดใหม่นายนาย
ลองบี
กูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบนข้างบนข้างบนซ้ายขวาบนขวาบน
ในกล่องเสกอยู่ในกล่องเสกอยู่ในไซส์
มันขึ้นสิบบาทนะมันขึ้นสิบบาทเออ
เอ้ย
ไฟ
แล้วเสกมันอยู่ในนี้
ผมได้ครับ
ไม่ทันแล้วไหนเฮียกูไม่ต้อง มึงจะเอาคลิปนี้ลงไหม
เอา
กำแพงกำแพงเลยชุบกำแพงเลยชุบพี่กำแพงชุบพี่
มึงวางกำแพงว่ะ เฮ้ย
พี่เห็นผลอะไรที่ให้ผม
เลน่าอยู่ฝั่งนี้อย่า
หิวข้าว
ทุบ save ไว้ก่อน
ไอพี่แลนนั่งเงียบจังเลยครับ
ใจหน่อยตั้งใจหน่อย
มึงไม่ไม่เลยกูว่ามึงควรคิดว่า
ตัวหนึ่งมีตัว
เยอะไอ้เหี้ย ช่วยด้วย
เอา kitchen นะ
กำแพงตรงนี้ละ
You the find it
มันตัดไปแล้วอ่ะ
แบ่ง
ช่วยด้วย
ไม่กูได้ยินเสียง
ช่วยด้วย
ข้างล่างในในคอนเทนเนอร์
เอาว่า
เวิร์บหลังน้ำแข็งเลยอะ
สวย
เฮ้ย
น่าจะ
เออ
น่าจะดูด
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอะโอ้โหมันยิงทะลุมาเลยเหรอ
ว่าแล้วกูไม่เจอได้เหรอวะเมื่อกี้
วัด
อืม
What? Oh, fuck.
งั้นงั้นเอาไหวเฮียนี่ได้เลย
หน้าซ้ายหน้าซ้ายอีไม่เชื่อเป็นไงล่ะ
ขอโทษนะพี่เห็นกระสุนผม reload อยู่ไหม
มันจะพุ่งมันจะพุ่งขึ้นมา
เอ้ย
ผมอยู่ข้างบน
แข็งไหม
เอ้ยอย่าดูดมันดูดผม
อุ้ยโลมาก
หนึ่งสองห้าเออ
พี่ผมจะเดินทางสายเชอร์ดีเอง
ประมาณโอ้
อะไรวะ
ทำไม่เท่าไหร่ไง
ชื่อมึงเหมือนลิงกิตมากเลยชื่อชื่อมึงชื่อมึงดูอินเตอร์มากเลยก็
เฮียอะไรล่ะ
ทำไมกูเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว
นี่ไงเฮียโต้แล้วไอ้แหวนแล้วนายนายแทนแล้ว
นายเอาเลย
ซ้าย
ส่งแค่นี้
ทำไมมันทำไมมันโผล่
อืมกูโลไงเมื่อกี้นี้กูปาดให้แล้วอะแอตตา
เนี่ย
อย่างหล่อ
ใช่เหรอ
ขวา
มาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ซ้าย
กูปิกไม่โดน
เชี่ย
อะไรพี่โกลิกี้แทนใคร
ซ้ายขึ้นมาแล้วเก่งมากครับ
เนี่ยอันนี้ใส่แถมอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
ยังยังอ่ะมึงยอม
ถ้าถ้าไม่ยอมตอนนี้คือสิบห้าราวแล้วนะไอ้สิบสองราวแล้วนะ
อยากกระทืบมันอ่ะ
โอเค
อะไรอ่ะแฟรงก์เฟิร์ต
หิวเหรอ
สถานที่พี่
เดี๋ยวกำลังวิ่งเข้านะ
อยู่ขวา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 ขวาไปไหนวะซ้าย
เฮียซ้าย
เออสวยยิงให้แล้วพี่เอาเลยไปเลย
พันเลยพันเลย
เฮ้ยชิดลีน่าลีน่าโลเออ
ตาย
โค้ดอยู่ข้างบนนะเผื่อมีใครอยากได้โค้ด
คือจากบ้านเรามาจากบ้านเราเอาวะหมุนหมุนรอบๆกันไปอยู่ซ้ายมือพี่แล้วอยู่ซ้ายมือ
เอออยู่ตรงแผน
ย่องไปย่องไป
ขวา อืม
เอาไปยังไงวะ
ต้องหาพ่อเมื่อกี้เนี่ย
ไปเลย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 
หลังบ้านให้เดี๋ยวกูดูแฟง คุยอะไร
เอ้ยเอาว่ะพี่นุ่นกูมาแล้ว
โอ้
พี่นุ่นหยาบคายอ่ะ
อ๋อพี่นุ่นเข้ามาแล้วพี่นุ่นเข้ามาแล้ว
แล้วพี่แล้วเมื่อไหร่จะมาครับ
ฟิโก้ฟิโก้มาเก็บปืนได้นะฟิโก้
พี่โก้ พี่โก้มาแล้วไอ้เหี้ยหน้ามึงอ่ะเออมาแล้วกระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้วเออกระโดดมาอีกตัวนึงกระโดดมาอีกตัวนึง
เฮียอะไรวะเนี่ย
พี่นุ่นตัดเชือกกับจุดวิชั่นเพื่อนช่วยผม
โลอุ้ยธรรมดาว่ะ
ตัวท้ายโลมั้งโลโลโลเหมือนจะโลเปลี่ยนปืน
โลโลเลน่าโล
เฮ้ยเยี่ยมขึ้นทำไมล่ะ
แต่ว่ามันดูดเลือดไปแล้วพี่มันไม่โลแล้ว
วิ่งคนละที่วิ่งคนละที่
เออ
สวย
โลนัดเดียวพอ
พี่เข้าหัวไงมันก็เดินก็ตายพี่
มีตดมีตด เชี่ยเกือบ
เอายัง ล็อกเล็งเล็งอยู่เล็ง มองไม่ได้นะมองไม่ได้นะโดนโดนติดสโมกนะ
ที่
แฝงหลังมาแล้วนะ
ธรรมดาว่ะ วางว่ะกด
ข้างบน
เสกเสกข้างบน
เฮีย
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่โก้ไปเลยไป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 ขวาอยู่ขวาอยู่ขวามันอยู่ขวามันอยู่ขวามันอยู่ขวา
ดูซ้ายดูซ้ายขวาด้วยพิษพิษกล้องพี่พิษไปแล้วพี่พิษไปแล้วพี่อะไร
ใครผลักผมเข้าไป
พี่เดินเข้าไปเอง
เดี๋ยวเพิ่งรีบเข้านะถอยมาก่อนได้ไหม
นุ่นสมุกหลอกก่อน
พี่
ตาย
เดิน
แรมอยากฆ่าผมแหละดูออก
เหี้ย สวย
อ๋อพี่โก้มาแล้ว
เป็นไปตามคาด
เอาแล้ว
นั่งเงียบอ่ะไม่สื่อสารกับทีมอ่ะนี่คนเดียวเลย
มันเห็นไหมมันเห็นใครไหม
แดด
อย่าเบียด
แดดมาแล้วเจ็ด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 
อย่าเบียด
สวย
ไม่แต่คนเบียดหลังอ่ะ
เอก
พี่โก้หยิบสไปแล้ววิ่งได้ไหม
ล็อกสองคือ
คือแบบผมผมจะเดินถอยอ่ะผมจะเดินถอยแต่ผมโดนเบียดอ่ะ มีมีมีตรงนี้กับตรงเนี้ยผมโดนเบียดสองที่อ่ะ
เสียง วิหล่อจัดว่ะ
ถอยเลยถอยเลยมันรู้มันรู้ เฮ้ยไอ้เชี่ยโดนไม่โดนไม่ตายแอสตาโลมาก
เชี่ย โซว่าอยู่ไหนไม่รู้นะระวังพี่แรมโดนแน่
เมื่อกี้ผมเห็นพี่นุ่นเอาปืนไปตรงหำ
ขับใคร
หำพี่นุ่น
คุยอะไรเย็ดแม่
เออเอาอ่ะ
โอ้ยหยุดไม่ได้
เตอร์แต่ damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เขายิงไปเลยสี่สิบเองเย่
ไม่ใช่แล้วยิงตัวไปแต่แล้วยิงออเปอเรเตอร์ไม่ใช่เข้าตัวมันจะตายหรอว่าออเปอเรเตอร์อ่ะ
ค่ะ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 เก่งมากน้องนายว้าค่ะค่ะ กูกู set up อยู่กูมอง map อยู่เออ toxic going up แล้ว
ตัดตัว ว่า เลน่าข้างบนเลน่าข้างบน
ซ้ายบนมึงซ้ายบน
คิวหน่อยคิวหน่อยคิวหน่อยนายนายนายหันหลังมาหันหลังมาเอ
ฟิโก้
อ
ช่วย line up
มีอีก ซ้าย เข้าซ้ายแล้วพี่เข้าซ้ายแล้ว
เออ อีกตัวนึง
ตายแล้วเซ็ตเออ
ลุย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สู้ๆทุกคน
ดูสวยไหมหนู
ตัดโซว่า
ระวังโดนดูด เจ้ย set up ผิดอัน
ระวังหลังนะ
เลน่าเข้าละ
กูโดนดูดเหี้ย
อ๋อขอบคุณ
ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
ตัดตัดเอสต้า
หนึ่ง
ตอกว่ะ งั้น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 
toxic จัดจัด toxic จัดจัด
บอกแล้วเราทำได้